สวัสดีครับ ผมตั๊บนะครับ ในช่วง work from home ยาวๆแบบนี้นะครับ คงกำลังประสบปัญหาเรื่องเก้าอี้ที่ใช้อยู่นะครับ ไม่เหมาะสมกับการนั่งทำงานยาวๆตลอดทั้งวันนะฮะ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนกำลังควานหาเก้าอี้ตัวใหม่ เป็นเก้าอี้นั่งทำงาน เก้าอี้เกมเมอร์ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยก็มีหลาย rate ราคาตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึงหลายหมื่นบาทขึ้นไป คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมารู้จักกับเก้าอี้เกมเมอร์ในสไตล์ Racing Series นะครับจากแบรนด์ Vertagear ในรุ่น SL 1000 ใครที่กำลังหาข้อมูลเก้าอี้ตัวนี้อยู่นะครับ อยากจะดูว่าประกอบยากไหม นั่งแล้วเป็นยังไงสบายไหม วัสดุดีไหม ยังไงติดตามได้กับคลิปรีวิวกับตับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักกันนะครับ ยังไงตับฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกับตับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปของตับนะครับ มีข้อเสนอแนะหรือมีข้อสงสัย มีคำถามฝากทุกอย่างไว้ที่ใต้คอมเมนต์ในทุกคลิปได้เลยนะครับ ตับจะพยายามมาตอบกับทุกคนโดยเร็วนะฮะต้องบอกงี้ครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเราทำงานที่ออฟฟิศเนาะก็นั่งทำงานบนโต๊ะที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานเท่าไหร่ อย่างมากก็ สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมง คือนั่งทำงานยังไงก็ได้สบายมาก แต่ทุกวันนี้เนี่ยการ work from home เนี่ยทำให้เราต้องนั่งนานๆเนาะผมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มปวดหลังบ้าง เมื่อยบ้าง ตะคริวกินบ้าง ดังนั้นเนี่ยไหนๆจะซื้อแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเอาให้มันแบบเออเลือกที่สวยแล้วชอบแล้วโดนใจจริงๆเนี่ยทีเดียวไปเลยนะครับ ก็เลยได้ Vertagear เป็นต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ถูกสุดแล้วนะ ก็ราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท ซึ่งในมุมผมก็อ่ะถือว่าเป็นการลงทุนซื้อความสบายที่สำคัญก็คือซื้อความสวยงามสำหรับเก้าอี้สีม่วงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ หลังจากที่ได้ลองนั่งทำงานมาแล้วเนี่ยสองวันต้องบอกเลยว่าลุงนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะเก้าอี้แบบนี้นะครับ มานั่งสบายจริงๆ นอกจากในเรื่องของความสบายแล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์สี วัสดุ ความแข็งแรงของตัวเนี้ยโอเคเลย ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่าเวลาซื้อเก้าอี้แบบเนี้ยเนาะมันเป็นกล่องใหญ่ๆมาใช่ไหมครับ ก็ต้องมาประกอบเองที่บ้าน ต้องบอกว่าประกอบไม่ยากเลย เดี๋ยวมาดูวิธีประกอบกัน ผมถ่ายวิดีโอวิธีประกอบเจ้าเก้าอี้ตัวนี้ไว้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่ามันไม่ยากแล้วมันก็ประกอบได้ง่ายๆจริงๆด้วยนะครับ ตั้งแกะกล่องออกมาเนี่ยเห็นวับแรกเลยว่ามันวัสดุเขาดีเนาะมันมีน้ำหนักนะครับ ที่ผมเลือกเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าสาเหตุหลักเลยคือทำความสะอาดง่ายนะครับ ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ ดังนั้นการใช้ วัสดุที่เป็นหนังแบบนี้ครับ ส่วนตัวก็จะไม่แพ้แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย เขาจะมีนี่เป็นคู่มือมาให้นะครับ เป็นคู่มือแบบดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ที่ผมนั่งอยู่เนี้ยครับ จะเป็นสีม่วงเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายสีมาก เห็นไหม มีหลายสีมาก ก็สาเหตุที่เลือกสีม่วงเพราะว่า ซี ไอ ผมเป็นสีม่วงนั่นเองนะฮะ ข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ ทำงานกับตัวเบาะล่างก่อนนะครับ เอาชิ้นส่วนเบาะนะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็จะต้องประกอบชิ้นส่วนเบาะเนี่ยเข้ากับตัวโครงที่รองใต้เบาะนะครับ ไม่ได้ยากเขาจะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ ก็ขันน็อตเข้าไปทั้งสี่มุมนะฮะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเขาจะมีตัวสัญลักษณ์บอกทิศทางไปข้างหน้ามาให้เนาะ ก็หันเบาะไปข้างหน้า แล้วก็ดูสติกเกอร์ที่เขียนว่า front นะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวโครงเหล็กเนี่ย เอ่อ เข้ากับตัวโครงเหล็กที่เป็นคันโยกเนี่ย ให้หันไปข้างหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งชิ้นส่วนนะฮะที่ประกอบเสร็จไปแล้วนะ ชิ้นส่วนต่อมาก็จะเป็นทำงานกับเรื่องล้อนะครับ ล้อเนี่ยเขาจะมีเป็นโครงมาให้เป็นฐานล้อ ก็คือเป็น เป็นแบบห้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากระดับหนึ่งทีเดียวนะฮะ วิธีการไม่ยากเลย เขาจะแยกล้อมาให้นะครับ ก็เอาล้อเนี่ย ดันประกอบเข้ากับโครงโครงของฐานล้อนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่สองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากเช่นเดียวกัน แค่ดันดันอย่างเดียวไม่ได้ไขเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวโช้คตัวนี้สำคัญนะครับ ก็โช้คเนี่ยจะรองรับน้ำหนักที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาจะมีจุกปิดจระบีมาให้ ให้เอาจุกจระบีเนี่ยแกะออกก่อนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปกับ ฐานล้อเนาะ ก็จะได้ละส่วนล่างนะครับ อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนที่สี่ก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนเบาะแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องประกอบอะไรนะครับ ก็เขามีน็อตมาให้สี่ตัว เพียงแค่เสียบตัวนี้ครับ ลงไปกับตัว ที่นั่งของเรา แล้วก็ไขน็อตสี่ตัวนะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้นั่งแล้วนะครับซึ่งการประกอบแบบนี้นะครับ ที่ Vertagear เขาออกแบบมาเนี่ย มันเขาได้รับสิทธิบัตรการประกอบเก้าอี้ด้วยนะ ก็ทำให้เราได้ประกอบกันอย่างง่ายๆ แล้วก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นั่นเองนะฮะ ทีนี้พอประกอบเก้าอี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เราเพิ่มสองอย่างก็จะเป็นเบาะรองคอนะครับ แบบนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันตัดเย็บค่อนข้างดีมากนะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวโฟมนะครับ ซึ่งโฟมเนี่ยก็จะเป็นวัสดุพิเศษเลยนะ ที่ใช้ทำกับเก้าอี้ที่เรานั่งด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะค่อนข้าง มีคุณสมบัติยืดหยุ่นนะครับ รองรับน้ำหนักแล้วก็คืนรูปได้ดีที่สำคัญคือมีความนุ่มด้วยนะครับ เราสามารถ แกะเอาเบาะออกมาทำความสะอาดได้นะฮะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นหมอนรองคอนะครับ ชิ้นนี้กับตัวที่เป็นเบาะหลัง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่เป็นเบาะพิงหลังก็จะแยกมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนวิธีการปรับเบาะในรุ่นนี้เนี่ยมีปรับได้สามอย่างด้วยกันนะครับ ปรับอันแรกก็คือปรับความเอนองศาของเบาะนะฮะ ซึ่งปรับได้ง่ายนะครับ สบายๆ ดึงคันโยกขึ้นมาแล้วก็สามารถปรับเอนเบาะได้นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าความพิเศษมันสามารถปรับได้ได้แบบเอนแบบนี้เลยนะ มันแบบเอนแบบนอนได้เลยอ่ะ มันไม่ได้กังวลมันจะล้มหรือมัน ซึ่งส่วนถ่วงมันดีมากนะครับ ผมสามารถปรับแบบนอนอ่านหนังสือแบบนี้ไปได้เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างสบายถ้ามีที่วางเท้าอีกอันหนึ่งนะ ถ้าจะปรับดันขึ้นก็แค่โยก มันสามารถพับมาดันสุดได้แบบ ผมก็ไม่รู้ว่าดันสุดแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะ แต่ว่าก็แรกก็คือปรับ องศาของพนักพิงนะครับ อันที่สองก็คือปรับในเรื่องของความสูงต่ำของตัวเก้าอี้นะฮะ ปรับนั่งสุดสบายๆ เท้าเนี่ยสามารถเหยียบกับพื้นได้ แต่ว่าถ้ายกสูงขึ้นมาหน่อย อันเนี้ยเท้าผมก็จะลอยละนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโต๊ะ โต๊ะบางตัวเนี่ยอาจจะมีความสูงที่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก็สามารถปรับให้พอดีพอดีกับความสูงของโต๊ะของเพื่อนๆแต่ละคนได้ แล้วก็ไอตัวที่ปรับความสูงเนี่ยมันสามารถล็อกได้นะครับ ดันเข้าดันออกนะครับ การปรับต่อมาก็คือตัวพนักพิงแขนนะครับ มันสามารถดันขึ้นดันลงได้นะครับ แยกอิสระระหว่างกันนะฮะ บางคนอาจจะไม่อยากได้ตัวนี้ก็ไขออก <laughs> ทิ้งไปเลยก็ได้ บางคนไม่ได้ใช้ตรงนี้ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะนะฮะ สามารถวางแขนได้ อ่านหนังสือหรือว่าเล่นแท็บเล็ตนะครับ โทรศัพท์มือถือก็วางแขนได้ไม่ได้เมื่อยก็มีประโยชน์พอสมควรนะครับ ถ้าพูดถึงตัววัสดุเนี่ย ผมค่อนข้างชอบนะ ความเป็นหนังแบบนี้ หนึ่งก็คือทำความสะอาดนะครับ มันทำความสะอาดง่ายนะครับ เป็นหนังนะฮะ แล้วก็มีสองก็คือในเรื่องของความทนทานเนาะ ต่อมาเลยที่ที่ชอบเลยจริงๆก็คือในเรื่องของตัวดีไซน์นะ ผมเลือกที่ดีไซน์แน่นอนคือเราเปรียบเทียบกันหลายรุ่นกับราคาด้วยใช่ไหมครับ ราคาเนี่ยมัน match กับดีไซน์ ซึ่งมันออกมาในแนวแบบสปอร์ต เป็นเหมือนรถแข่งกึ่งๆ แบบเบาะนั่งรถแข่งนิดๆนะฮะ ต่อมาที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของนะฮะการเคลื่อนตัวของเก้าอี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวฐานล่างเนี่ยเป็นแนวห้าแฉกเนาะ ล้อแต่ละอันเนี่ยเป็นอิสระระหว่างกันนะครับ ก็มีความแข็งแรงแล้วก็ฐานล้อก็จะเป็นสีเดียวกับ ตัวสีเก้าอี้ที่ผมเลือกมาด้วยนะครับ ก็ลองนั่งแล้วทั้งเป็นแบบพื้นราบที่เป็นพื้นกระเบื้องนะครับ กับที่เป็นพื้นแบบพรมเนี่ย ก็นั่งลากได้ สบายๆทั้งพื้นผิวสองแบบนะครับ เสียงไม่มีเลยนะครับ เสียงลากเบามาก แล้วก็มีความ smooth นะฮะ ในส่วนของการหมุนอันนี้นะครับ ผมสามารถหมุนได้แบบฟรีสไตล์เลย สามร้อยหกสิบ องศา จะหมุนไปหมุนกลับรอบทิศทางได้ แบบนี้นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะ จริงๆตอนแรกคิดอยู่นะครับว่า ซื้อเก้าอี้ตัวต้อง หกพัน กว่าบาท พอได้ของแล้วเนี่ย บอกเลยว่า ซื้อตั้งนาน น่าจะซื้อตั้งนานแล้ว พูดในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ต้องบอกว่ามันมีความแข็งแรงมากนะครับ ตั้งแต่ตัวโช้คนะฮะ แล้วก็ตัวฐานเบาะรองนั่งเนี่ยเป็นเป็นวัสดุค่อนข้างดีนะ ว่าเรารู้สึกถึงความแข็งแรงนะครับ รู้สึกถึงความทนทาน แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะได้ใช้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยแบบสบายๆ แล้วก็ใช้ได้แบบแบบนานเลยอะนะฮะ ซึ่งในขณะที่นั่งทำงานอยู่นั้นเนี่ยผมก็สามารถที่จะแบบนั่งโยกไปโยกมาได้โดยที่ไม่รู้สึกถึงความแบบโคลงเคลงเลยนะ ต้องบอกว่าเก้าอี้เนี่ยมันมีความแข็งแรงดีมากนะครับ รองรับการเคลื่อนไหวระหว่างนั่งเนี่ยได้ทุกอิริยาบถทุกท่าทางนะฮะ นั่งแบบไหนเต้นกระโดดโลดเต้นผมว่าก็ยังให้ความแข็งแรง ตัวเบาะนะครับที่ผมนั่งลงไปเนี่ยค่อนข้าง รองรับแรงกดได้ค่อนข้างดีนะนะฮะ เมื่อเราลุกแล้วเนี่ยวัสดุเขาก็จะคืนตัวขึ้นมานะครับทำให้คงทนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้น่าจะค่อนข้างนานนะครับ อีกอันหนึ่งที่ประทับใจก็คือในเรื่องของการตัดเย็บสีของตัวเชือกที่ใช้ตัดเย็บนะครับ หนังกับตัวเก้าอี้การบุต่างๆเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับเบาะที่ผมเลือกเพิ่มความสวยแล้วก็เพิ่มความสง่างามของเก้าอี้ตัวนี้ได้ดีขึ้นเลยทีเดียว ตัวพนักพิงไม่ได้เป็นพลาสติกแบบก๊อกแก๊กเนาะมันจะมีความนุ่มนวลระดับหนึ่ง ถ้าลองใช้มือกดไปจริงๆแล้วเนี่ยมันจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มแล้วก็ความเด้งของที่รองแขนนะครับทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บนะฮะ ดังนั้นใครที่กำลังหาเก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้นั่งเล่นเกมยาวๆ หรือทำงานในช่วง work from home เนี่ยที่ต้องนั่งแบบ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมง ยิ่ง work from home เนี่ยผมว่านั่งนานมากกว่าทำงานปกติแน่นอนเนาะ เพราะว่าเรานั่งอยู่กับหน้าจอคอมตลอดเวลาทั้งวันนะครับ คลิกไปดูรายละเอียดของรีวิวแบบบล็อกนะครับ ได้ที่บล็อกของตับนะครับ ไอตับ ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็สามารถคลิกซื้อเก้าอี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากลิงก์ที่อยู่ในบล็อก หรือว่าลิงก์ที่อยู่ใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คงจะมีประโยชน์แล้วก็คงจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจซื้อเก้าอี้ดีๆสำหรับการทำงานเล่นเกมยาวๆได้ตลอดทั้งวันนะครับ บอกอย่างนี้ครับว่าอย่าซื้ออะไรที่มันถูกจนเกินไปนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ฝากกดติดตามตับด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในตอนต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย